Keyword ของอริยสัจสี่ อวิชชา เป็นเครื่องกั้น ระหว่าง สังสารวัฏ กับนิพพาน ตัณหาเป็นเครื่องผูก ระหว่างสัตว์ กับขันธ์ห้า สังสารวัฏ เกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ ตั้งอยู่ และปรากฏการอื่นๆนิพพานเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ ตั้งอยู่ หรือ ไม่ตั้งอยู่ และ ไม่ปรากฏ การอื่นๆ ทำอย่างไร ให้สัตว์ดับ หลุดพ้น จากขันธ์ห้า สิ่งหนึ่งปรากฏ ปล่อยวาง และออกจากสังสารวัฏ